ปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุข
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพามาเบิ่ง
สัพเพสัตตา
พิธี งานบุญใหญ่เนาะครับวันพระใหญ่อยู่
สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุชา
บ้าน วัดอยู่วัดบ้าน ของ อาวทิดหล่าเองนี่แหละครับพี่น้อง
ที่เกิดเป็นอัณฑชา
เดี๋ยวเอาจะพาไปติดตามชมเลยนะครับเด้อว่า
ที่เกิดเป็นสังเสทชา
มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดอิหยังแหน่ครับมื้อนี้
ที่เกิดเป็นโอปปาติกา
ตอนนี้พระเพิ่นกำลังนำ สวดคาถาอยู่ ครับพี่น้อง
จงมารับเอากุศลผลบุญ
เดี๋ยวตามไปเลยนะพี่น้องเด้ อ
ให้ กล่าว สรรเสริญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อขอพรแด่พระรัตนตรัยให้จิตจงบังเกิดมี แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญโดยพร้อมเพรียงกัน สา
ครับนี่หลังจาก ทำพิธีสงฆ์แล้วก็สิเริ่มลงมา บิณฑบาตเนาะครับเนาะ พระสงฆ์60กว่ารูปมื้อนี้ครับพี่น้อง <coughs> กุฏิ นี่เป็นกุฏิหลังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้ล้วนๆเลยครับ ไม้ล้วนๆ นี่เสาชิงช้าใหญ่พี่น้อง มีทั้งคณะสงฆ์และข้าราชการตำรวจ ข้าราชการของ ทางอำเภอหนองฮีนะครับเนาะ เพราะวัดนี้เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอนะครับ เพิ่นจำพรรษาอยู่นี่ เพิ่นได้จัดงานนี้ขึ้นครับพี่น้อง
หาทางมันว่า
เป็นพระของทั้งของคณะสงฆ์ทั้งอำเภอหนองฮีครับพี่น้อง มา ตั้งคณะ ชุดใหญ่ของทั้งคณะสงฆ์อำเภอหนองฮีครับ พระเถระผู้ใหญ่ มาทุกรูปเลยครับ
ไปย่างมาเลย
นี่ครับวัดเจ้าคณะอำเภอหนองฮีครับพี่น้องครับ เป็นวัดที่สวยงาม เฮ็ดโดยไม้นะครับเนาะซุ้มประตูก็เป็นไม้ ล้วนๆเลยพี่น้อง กุฏิก็เป็นไม้ครับ มันเป็น กุฏิหลังเก่าพี่น้อง นี่เป็นกุฏิหลังเก่า งามครับเป็นพระอุโบสถ หรือว่าโบสถ์นี่นะพี่น้อง ทั้งนี้เป็นกุฏิหลังใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วทั้งเจ้าคณะเพิ่นกำลัง ไอ้สร้างต่อให้มันแล้วอยู่ครับ ตอนนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่กลับไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ ครับ ครับ นี่เป็นบ่อสระกลาง <coughs> กลางวัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ่อน้ำที่จริงตะกี้หม่องนี้เพิ่นเฮ็ดปลูกข้าวเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นเอาปลามาลงพี่น้อง ครับ งามกับงามนี่เสาชิงช้าใหญ่พี่น้อง เสาชิงช้าขนาดใหญ่ได้เป็นไม้ต้นไม้ใหญ่เลยได้พี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้อง กุฏิใหม่เป็นกุฏิหลังเก่าแต่ว่าเพิ่นเอามายกใหม่ครับตะกี้เป็น เสาปูนที่นี่เพิ่นยกขึ้นใหม่เป็นเสาใหม่นะครับไม้ล้วนๆเลย นี่เป็นกุฏิสงฆ์เด้อพี่น้องเด้อ กุฏิสงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์เพิ่นจำพรรษาเพิ่นก็อยู่นำตามกุฏิจังซี่ครับพี่น้องเป็นกุฏิเป็นกุฏิ เป็นหลังเป็นหลัง นี่ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศ งามครับงาม เอาสำหรับคลิปนี้อาวทิดหล่า JB channel ก็เสียประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ซื่อๆบรรยากาศอยู่วัดมื้อนี้เป็นมื้อวันพระใหญ่กะ ได้มื้อเช้าก็ได้ใส่บาตรไปแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วพิธีเรียบร้อยแล้วก็ สิเอาประมาณนี้พี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอานำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ